สวัสดีครับผมตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผม แรงตกมานะครับผม ก็แล้วก็ไปเสมอกับทีมที่ มีถ้วยไม่กี่ถ้วยนะครับผมน้อยกว่าผมนะ แต่ว่ากูก็ประมาทไม่ได้นะครับอันนี้ห่างกว่าไม่กี่หมื่นนะครับผมไม่กี่หมื่นนะ ไม่กี่หมื่น เขาแบบเรตติ้งการบวกการรับ การกลางเนี่ยการกลางการรับเนี่ยดีกว่าผมไม่ใช่เท่าผม แต่การบุกเนี่ยเยอะกว่าผมโอ้โห ซอนฮีมีม ซอนฮีมีมครับซอนฮีมีมนะเขามีซอนฮีมีมอยู่นะเราห้ามประมาทเขาเด็ดขาด เพราะว่าเขามีซอนฮีมีมครับผม เขามีดอนนารูม่าด้วยนะ วิ ผมอยากซื้อกูตัวนะครับแต่ไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์พอที่ซื้อเม็ดแดงนะครับผม การ์ดไรวอลไม่ใช่อันนั้นมันการ์ดคู่ต่อสู้นะครับผม อุ้ยเขาโดนศอกเต็มหน้าเลยนะ ไม่ใช่โอ้โหกดผิด กดกองหลังสองใช่ไหม นี่ก็ลงต่ำเหลือเกิน แล้วเกม เฮล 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 เฮลเลยฮะลูกนี้เฮลเลย โยนมา เอาได้ติดแล้วเอ้าโหติดเฉยเลยอ่ะ โอ้ติดเฉยติดเฉย ปงเก้งสเลละลอลิงซาลิงซอเมนซิลา สักกีลาลิสามาริม เซฟไป เซฟด้วยมือครับผม มานะมันก็ต้องเซฟด้วยมือไม่ละกลัว อุ้ยจังหวะนี้จะโอ้ยมาแล้วดอกว่า ดอกว่า ดอกว่า นี่ไง แล้วปั๊บ มานะ แล้วซับซับซับบอดี้ซับ โอ้ยจ้ะ ไอ้ตา ไอ้ตา ไอ้เอ้ยเสียวโอ้เสียวเสียวโดนยิงฮะ เสียวโดนยิงมากเลยฮะนี่ฮะเอาจังหวะนี้จะหลุดหรือเปล่าไม่หลุดฮะเรารีบส่งไปสวย รีบแล้วมาแล้ว งาน ความเร็วไม่พอ คือผมไม่อยากอัพไงฮะเสียของกลัวเสียของ กลัวเสียของ นะครับ โอ้โห ความเร็วไม่ถึงจริงๆแต่ว่าก็นะครับผม นะ วิ่ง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 อุ้ย สอนฮิมิม สอนฮิมิม พี่สอนหมูเซฟนะครับอย่ายิงนะครับพี่สอนหมูเซฟนะครับผม ถ้ายิงไม่เข้านะ เดี๋ยวถ้ามีพี่บัวขาวเป็นโกเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมใครยิงเข้าโดนต่อยนะครับผม ใครยิงเข้าโดนต่อยแค่นั้นแหละ ว้าวว้าวนี่ไงสไลด์ เฝ้า ว้าว นี่ อยากเจออ่ะอยากเจอ นะครับผมอันนี้ก็อวดไปเรื่อยนะเนี่ย โกนส้นเชียร์ ครับปังเสียงปงสวยขึ้นมา แล้วตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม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  แล้วปั๊บไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เสียบได้ด้วยโอเคป่ะ แล้วผ่านมาได้ นี่ไงโอ้ แต่มาโอ้โหเขาจะไม่โล เอา นี่ไงเอา โอ้ย เดี๋ยว เอ้ย อุ้ยเอาแล้ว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังได้อยู่ เอาส่งมาสิ ปั๊มโอ้โหแล้วส่งเบาด้วยนะลูกตะกี้คือแบบว่าส่งแบบโอ้โหไม่ได้ตั้งใจส่งอะฮะ ตับ เฮ้ย อุ้ยจังหวะนี้หลุดนะ หลุดได้นะมีโอกาสหลุดนะครับผมแต่ว่ายังไม่หลุดนะ เสยมาแล้วแล้วปั๊บมาตับตับตับโอ้ย นี่ไงเสียบขาไปสิ จอน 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 จอนเตะออกทำไม ให้เตะออกร่าง เข้าใจบ่ ฟันได้อาฟิมโปงเสียบโอ้โหเสียบเอาซะขาหักแล้วมั้ง แล้วปั๊บมาลบโมงไว้ ไม่มีอะไรจะพูด เต็มเต็มตาเลยฮะ โอ้ย คือ เตะออกหลังเพื่อ เมื่อกี้ก็เลื่อนแบบไปข้างหลังอยู่นะฮะ แล้วแบบ โอ้โห เออเลยอะ ลบ 6,000 ด้วย หมดตัวของแท้ ไม่ถึงหรอกความฝัน ความฝันตำนาน3ไม่มีทางถึงแน่นอน คือเข้าใจเรื่องแบบว่าการแบบบล็อกลูกยิงอะไรแบบนี้ เวลาเลี้ยงเข้ามาก็บล็อกอะไรแบบนี้ แต่มันไม่ได้สอนบล็อกเรื่องการโหม่งไงฮะ ถูกไหม มันก็ถูกใช่ไหมล่ะ แล้วจะบล็อกยังไง ถามจริงๆ ละ มา เราก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับผมก็ไม่ได้เก่งมากมายก็แพ้ไปหลายครั้งอ่ะชนะแค่ 2-3 ครั้งเอง วันนี้ก็ไม่ได้ชนะเยอะนะครับผมชนะแค่ 2-3 ครั้ง เปิดมาก็ชนะเลยนะครับผม แต่ว่าก็ ไม่ได้เก่งนะ เตะเข้าไปได้ ดอกบา คมๆนะครับลูกนี้คมๆ โอ้ดอกบายิงคมมากนะ ที่ผมดูมาโคตรคมเลยดูดิ มีแต่ลูกลากพื้นลูกลากพื้นนี่คมด้วย ครับผม ขนาดยิงลากพื้นยังคมอ่ะ ทำประตูในโอ้โหทำประตูโคตรเร็วเลยนะ คือแบบเปิดมาปุ๊บคือแบบว่าทำได้เลยอ่ะประตูอ่ะ แล้วมาแล้วมองไปเอาดอกบาได้ครับดอกบาได้ อุ้ยเดี๋ยวนี้ดอกบาทำหลุดนะ เอาได้เฉยเลย นี่แหละครับผมเหมือนโรงเรียนผมเลยนะครับผม นั่งอยู่ตรงศาลากินน้ำชิวๆนะครับผมแล้วพอบอลมาตรงศาลาปุ๊บเนี่ยโอ้โหรีบวิ่งเลยนะครับผม วิ่งไปเอาบอลนะ เอ้ยไม่เอาบอลก่อน มองไป มองไปสักไกลเลยทีมเขา อุ้ยก็รู้อยู่แล้วว่าต้องโดนแย่งอ่ะก็ขอใกล้ๆขอใกล้ๆอ่ะ นี่ไง นี่นะ โดนนี่ด็อกบาร์มาแล้วฮะ ด็อกบาร์ ไม่ฟาวเหรอ โดนลากกับนั้นนะ นี่ไง นี่ไงนี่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 โอ้โหสไลด์มั่วโอ้ หลุดไหมนะเอาหลุดแล้วนะ เอ้ย เล่นไม่เป็นฮะเขาเล่นไม่เป็น ขึ้นเวอร์ชันมายังไงว่ายิงไม่ยังไม่ได้เลย ตาตาตาตีตาตีแตงตรงเตียงแสงแรง ใช้ก้อยออกไปฮะ แล้วลูกนี้เสียบไม่ได้ สุดยอด มาดูกันว่าเราจะกลับสู่ 50,000 ได้หรือเปล่า ถ้ากลับสู่ 50,000 ได้ เราจะปิดคลิปทันทีนะครับผม อุ้ย อย่า อย่า อย่านะ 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 วิ่งก่อนครับ วิ่งก่อน วิ่งก่อน แล้ว เอา ลูกนี้ เอา แล้วเตะขึ้นมา นี่ไง โดนแย่งนะ อุ้ย จังหวะนี้เกือบแล้ว เกือบแล้ว โดนแย่งแล้ว โอ้โห แล้วจังหวะนี้กลับบอลไม่ดี โอ้โห ต้องไปยูเทิร์นมาก่อนไหมเนี่ย มันไม่มีเส้นยูเทิร์นนะครับ แล้วลูกนี้ตีลังกา โอ้โห ไม่ตีลังกาวะ ซันแบ็กไปเลย อุ้ย yes ตกใจหมดนะครับ ตกใจ เขาเตะมา นี่ไง ยังได้อยู่ ว้าว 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 นี่ไง นี่ไง มาแล้ว ไป เนี่ย ส่งมา นี่ไง เสียบไป สวย อุ้ย จังหวะอันตราย เย้ วู้ นี่ครับผม มาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่า 50,000 50,000 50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 0,000 บาท เย้ Yes สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ